แจงโพสต์คำมั่นสัญญาของแจ๊สจะไม่มีคนอื่นวันนี้ลืมใช่หรือไม่ จับมือฝ่าฟันอุปสรรคกันมากมายสำหรับคู่รักขวัญใจวัยรุ่น แจง แจงจิต กับนักร้องตลก แจ๊ส ชวนชื่น ซึ่งทั้งคู่ต่างพากันทำงานมีทายาทสร้างครอบครัวสุดอบอุ่นไปด้วยกัน อย่างที่เราได้เห็นความน่ารักของครอบครัวเธอ พร้อมทั้งมีเซอร์ไพรส์สุดอลังการในโอกาสพิเศษอย่างต่อเนื่อง แต่ล่าสุดก็เกิดเรื่องที่ทำให้จับตามองเป็นพิเศษ เมื่อสาวแจงได้โพสต์คำมั่นสัญญาของแจ๊สที่เคยให้ไว้ ก็คือสัญญาว่าผมมีเรื่องเรื่องเดียวนะ คือหนึ่งเราก็จะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดี ถึงแม้ว่าจะนำได้ไม่เยอะมาก แต่อย่างที่สองเนี่ยคือผมไม่มีคนอื่น อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ ทั้งนี้ทางด้านแจงได้ขีดเส้นใต้ประโยคที่ว่า แต่อย่างที่สองเนี่ยคือผมไม่มีคนอื่น อันนี้สำคัญที่สุดครับ พร้อมกับแคปชั่น คุณพี่คุณพี่อย่าลืมคำมั่นที่ให้กับน้องนะคะ แอท แจ๊ส ปาดุง วันนี้คุณพี่ก็ลืมใช่หรือไม่เจ้าคะ คุณหลวงของน้อง ยี่สิบสี่ทับแปดทับห้าหก ซึ่งดีเจพลากุ้งก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า เฮ้ยอะไร แจงได้ตอบทันทีว่า ลืมเหมือนเดิม